สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Stacking Tactic สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องของการยิงโดยไม่ใช้ศูนย์เล็ง ซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ v e l e r Tactical นะครับถ้าใครสนใจอุปกรณ์ Tactical เสื้อผ้ารองเท้าสไตล์ Tactical หรือว่าเกียร์ต่างๆนะครับสามารถไปติดตามได้ดูได้ในเพจ v e l e r Tactical หรือในเว็บไซต์ v e l e r Tactical ครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของการยิงโดยไม่ใช้ศูนย์เล็งนะครับ ซึ่งหรือที่เรียกกันว่า Point shooting Instinct shooting นะครับอาจจะเป็นการยิงแบบใช้สัญชาตญาณหรือว่าการยิงโดยใช้ ร่างกายเราเนี่ยในการชี้เป้าแล้วยิงนะครับโดยที่จะไม่ใช้เครื่องช่วยเล็งไม่ว่าจะเป็น red dot หรือว่าศูนย์ iron sight เลยนะครับ ซึ่งในการยิงโดยไม่ใช้ศูนย์เนี่ยหรือว่า point shooting เนี่ยมักก็จะใช้กัน ในการยิงระยะประชันชิดในการยิงแบบเร่งด่วนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยงานทางเจ้าหน้าที่ที่จำเป็นต้องใช้ในกรณีฉุกเฉิน ที่ไม่มีเวลาแม้แต่จะจัดศูนย์ในระยะที่มันใกล้มากๆ จัดศูนย์ไม่ทันแล้วเขาก็มาใช้การยิงแบบนี้นะครับ โดยที่การยิงแบบ point shooting เนี่ย มันก็จะมี ข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ข้อดีเลยอย่างที่บอกครับ มันรวดเร็วนะครับ มันใช้ยิงได้ไวกว่าการจัดศูนย์ในระยะที่มันใกล้ๆเนี่ยยิ่งได้เปรียบเลยนะครับ แล้วก็ข้อเสียนะครับ คือมันจำเป็นต้องมีการฝึกฝนนะเพราะว่าถ้าคนไม่เคยฝึกหรือมีพื้นฐานการยิงที่ไม่ดีเนี่ยนะครับจะไม่สามารถยิงแบบนี้ได้ จะไม่สามารถยิงโดยที่ไม่จัดศูนย์ไม่เล็งได้นะครับโอกาสพลาดมันก็มีนะครับ แล้วก็ข้อจำกัดของการยิงโดยไม่ใช้ศูนย์เนี่ยมันก็มีอย่างเช่น การยิงช่วยตัวประกันนะครับ การยิงเป้าที่มีความละเอียดมากๆนะครับ เพราะว่าการยิงโดยไม่ใช้ศูนย์นะครับ มันมีข้อจำกัดนะครับ บางครั้งมันไม่สามารถควบคุมจำนวนกระสุนตกได้แน่นอนนะครับ มันเลยเป็นการใช้เฉพาะนะครับ เฉพาะโดยเฉพาะเลย หรือว่าในกรณีที่เป็นกรณีฉุกเฉินสำหรับการยิงแบบ point shooting นะครับหรือการยิงโดยที่ไม่ใช้ศูนย์นะครับ แล้วก็จำกัดด้วยระยะการใช้งาน เพราะว่ายิ่งระยะไกลมาก การยิงโดยที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ก็จะเริ่มยากมากขึ้น แล้วก็ควบคุมได้ยากขึ้น กลุ่มกระสุนหรือความแม่นยำก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเป็นการยิงเพื่อช่วยตัวประกันเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะ ใช้เพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับสำหรับงานเจ้าที่นะครับหรือการป้องกันตัวหรือการช่วยเหลือคนในครอบครัวนะก็มีความเสี่ยงมันก็เลยเป็นกรณีที่มันจำเป็นเท่านั้นนะครับแต่สามารถสามารถใช้ในการฝึกได้ไหมได้แล้วก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยแล้วก็แนวเป้าทิศทางต่างๆให้มันมีความปลอดภัยนะครับ โดยที่จะพูดถึงการยิงแบบที่ไม่ใช้ศูนย์เล็ง นี่หลักการง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยคือท่าทางการยิงเราต้องถูกต้องนะครับการจับปืนกับร่างกายเราและตาเราเนี่ยต้องสอดคล้องกันนะครับเราจำเป็นต้องจัดท่าทางให้เป็น ธรรมชาติก่อนนะครับโดยที่ธรรมชาติยังไงอย่างแรกเลยคือเราต้อง ทั้งให้ลำตัวเรานะครับให้ตัวเราเนี่ยหันไปหาเป้าให้ก่อนนี่นะครับคือธรรมชาติของการเล็งแล้วคือใช้ตัวเราเป็นจุดเล็ง หันไปหาเป้านะครับเมื่อเราหันไปหาเป้าได้แล้วนะครับตาเรามันจะรู้ว่า จุด center ของตัวเราครับอยู่ไหน แล้วมันก็จะได้เป้ามาด้วยครับต่อให้เราหลับตา อย่างน้อยแนวปืนยังอยู่ตรงนั้นตอนนี้ไม่ได้บอกให้หลับตายิงนะครับแต่ผมหมายถึงว่าเนี่ยคือธรรมชาติของการเล็งของการจัดท่าทางและคือหันตัวไปหาเป้า ตามันอยู่ตรงนั้นนะครับจากนั้นการจับปืนเราก็จับปืนอยู่กับร่างกายที่ตั้งตรงของเรานะครับจัดท่าทาง นะครับเมื่อเราจัดท่าทางแล้วนะครับ ตามมาด้วย การ มองเป้านะครับ การยิงแบบไม่ใช่ศูนย์นะครับเราใช้วิธีการ target focus หรือการมองที่เป้าและโฟกัสที่เป้า นะครับ โดยที่มักจะใช้ในการต่อสู้การต่อสู้ในสถานการณ์จริงเพราะว่าเราจะเป็นต้องเห็นคนร้ายเห็นฝ่ายตรงข้ามเห็นอากัปกิริยาเห็นของในมือเขาเพื่อให้รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ได้แล้ว ปืนนะครับเป็นภาพที่ใช้ในการจัดท่าทางแล้วยิงนะครับโดยอย่างเช่นการยิงศูนย์เปิดอย่างปืนสั้นที่เป็น อ่า front sight post ใช้แต่ศูนย์หน้าอย่างเดียวแต่เราก็โฟกัสที่เป้า เหมือนกันอันนี้คล้ายๆกันเราก็ใช้วิธีการมองเป้าแล้วจัดท่าทางไปหาเป้าหมาย ปืนอยู่ในตำแหน่งที่ เหมือนเรายิงแบบใช้ศูนย์เลยครับเพียงแต่เราไม่ใช้ไม่ได้ใช้ศูนย์เล็งแล้วเราใช้ร่างกายในการเล็ง นะครับ คราวนี้ สุดท้ายครับการฝึกฝน การหาการยิงลักษณะนี้หรือว่าท่ายิงที่เป็นธรรมชาติของตัวเองนะครับต้องมีการฝึกฝนบางคนไม่ไม่เคยทำมาก่อนมันก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำได้เลยต้องมาหาซีระตัวเองว่าการท่ายิงของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าก็ต้องมาจัดต้องมาทำซ้ำเพื่อหา center นะครับย่านย่านกลางของตัวเรา กับการถือปืนและตาเราสอดคล้องกับร่างกายเราไหมสามารถจัดท่าทางแล้วยิงแล้วไปตำบลของที่ทางเป้าแล้วใกล้เคียงกับเป้าได้ไหม ครับคราวนี้เดี๋ยวมาดู M4 กระบอกนะครับไม่มีศูนย์เล็งไม่มีจุดเล็งเลยนะครับแต่เราจะใช้วิธีการ ยิงนะครับในระยะห้าเมตรให้ดูนะครับว่าเราสามารถยิงในตำบลที่เป็นโซนสังหารได้นะครับที่เป็นโซนจุด ตรงกลางของเป้าพื้นที่ของเป้าขนาดหกหรือแปดนิ้วได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะยิง จากท่าไฮนะครับโดยที่ไม่มีศูนย์เล็งนะครับ ใช้การยิง แบบ Point shooting นะครับ เห็นนะครับ กระสุนเข้าไปเป้านะครับ เทคนิคของผมคือการใช้ นิ้วโป้งนะครับที่กำ เป็นจุดอ้างอิงในการบ่งบอกว่าปืนเนี่ยชี้ตรงไปที่เป้าแล้วนะครับมันจะช่วยทำให้เป้าละเอียดมากขึ้นได้ นะครับ อีกทีหนึ่งจากท่าโล นะครับ เข้าเป้าเหมือนกันนะครับ สามารถทำให้ยิงเร็วได้ไหมได้ครับจากท่าไฮ เข้าเป้าเหมือนกัน นะเห็นไหมครับ ไม่ต้องมีศูนย์เล็งนะครับเราใช้ท่าทางเราที่จับ หันไปตรงเป้านะครับสรีระหันตรงเป้านะครับ ควบคุมไว้นะครับโดยที่จัดแนวตาแนวปืนให้สอดคล้องกับสรีระเราที่หันไปหาเป้าให้ได้ครับ ดูครับ เห็นไหมครับสามารถทำได้นะครับ ดูเป้ากัน ผมจัดสรีระผมให้ตรงกับเป้านะครับโดยที่ยังคงท่าการถืออาวุธปืนเหมือนกับการฝึกยิงแบบเห็นศูนย์ทุกอย่างนะครับเพียงแต่จุดเล็งผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผมใช้สรีระผมเป็นจุดเล็งในการตั้งลำตัวให้ตรงตั้งปืนให้สอดคล้องกับลำตัวผมตาผมมองที่เป้าจากนั้นผมใช้ แนวมือผมแนวปืนผมเนี่ยเป็นจุดเล็ง โดยที่เราก็ต้องหาให้เจอว่าจุดเล็งเราเนี่ย อยู่ตรงไหนและจุดกระสุนตกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้มักใช้ในระยะใกล้อย่างที่ผมพูดไปก่อนข้างต้นนะครับในระยะไกลมันก็จะเริ่มมีความมีปัจจัยภายนอกตามมาแล้วนะครับนี่ในสภาวะปกติถ้าเป็นในสภาวะสถานการณ์ที่มีปัจจัยเรื่องของความเหนื่อยบาดเจ็บหรือความเครียดเข้ามา การยิงตรงนี้ก็จะเป็นการที่จำกัดการใช้งานเฉพาะด้านเฉพาะกรณีที่มันฉุกเฉินเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าจะจะฝึกฝนเราอาจจะขยับเริ่มจากระยะสามเมตรห้าเมตรเจ็ดเมตรไปถึงสิบเมตรนะครับแต่ยังไงระยะที่เหมาะสมก็ควรจะเริ่มจาก สามจนถึงสิบเกินสิบไปเนี่ยโอกาสการยิงที่มีความแม่นยำมันก็จะน้อยลงความแม่นยำมันก็จะต่ำลงเรื่อยๆต่ำลงเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นเพียงการยิงกดดันการยิงเพื่อวัตถุประสงค์อื่นไม่ใช่การยิงเพื่อความแม่นยำแล้วนะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขเพราะว่าความละเอียดของเราไม่เหมือนเดิมแล้วมันเป็นการเพียงแค่ มองแล้วใช้สรีระร่างกายใช้ร่างกายเราเป็นตัวเล็งยิง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆข้างต้นเดี๋ยวเราจะลองดูวัดผลว่าเราสามารถทำให้มันยิงได้เหมือนกับการยิงแบบใช้ red dot ไหมในกรณีของความเร็ว นะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองยิงเป็น drill นะแบบฝึกแบบยิงจากท่า high ท่า low เหมือนกับเป็น stand shooting standard เลยนะครับเรายิงจากท่า high ไม่เกินหนึ่งวินาทีท่า low ไม่เกินหนึ่งวินาทีครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับโดยที่ ไม่ใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยเล็งเลยนะครับระยะเจ็ดหลานะครับ จากท่า low ก่อนครับ กดโปร ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับศูนย์เจ็ดหนึ่ง ครับ เข้าเป้านะครับ ต่อไปยิงจากท่าไฮครับ กดโปรครับ ศูนย์หกเจ็ดครับ เมื่อกี้ก็เข้าเป้าเหมือนกัน นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราฝึกการยิงของเราให้มันจดให้กล้ามเนื้อทุกกล้ามเนื้อทุกมัดจดจำให้สรีระสมองจดจำ ให้สัญชาตญาณเราเนี่ยจดจำท่าทางยิงของเรานะครับ ในการยิงแบบไม่ใช่ศูนย์หรือ Point shooting ก็สามารถยังพอคงความแม่นยำไว้ในระยะที่จำกัดได้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าคนไม่เคยฝึกมาเนี่ยบางทีทำไม่ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นปัจจัยที่ต้องฝึกฝน ต้องเข้าใจ วัตถุประสงค์ในการใช้งานด้วยเพราะอย่างที่บอกครับการยิงโดยไม่ใช่ศูนย์มันค่อนข้าง เอ่อไม่มีความแม่นยำเนี่ยมันคาดเดาไม่ได้มันอาจจะเกิดปัจจัยใดๆก็ได้เกิดขึ้นดังนั้นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้การเล็งด้วยอุปกรณ์ช่วยเล็งเป็นแผนสำรองไว้นะครับกรณีที่ผมใช้ไม่ใช้ศูนย์อาจจะใช้กรณีที่ดอทผมเกิดมีปัญหาไม่มีศูนย์ฉับพลันไม่มีศูนย์เร่งด่วนผมก็อาจจะใช้ การยิงแบบนี้ในระยะที่มันกระชั้นชิดหรือระยะที่อยู่ในพื้นที่คับแคบนะครับเป็นตัวอย่างเดี๋ยว drill สุดท้ายก็จะเป็น drill นะครับหนึ่งห้าห้านะครับปืนหลักแล้วก็ปืนรองเลยทั้งปืนเล็กสั้นนะครับแล้วก็ปืนพกสั้นนะครับยิงต่อเนื่องโดยที่ทั้งสองกระบอกจะไม่ใช้ เครื่องช่วยเล็งเลยนะครับ โอครับ สิบสามหนึ่ง ครับจากดิวทั้งหมด ไปดูเป้ากัน ครับปืนพกสั้นครับยิงตรงนี้ นะครับห้านัด ปืนเล็กยิงในนี้ ห้านัด นะครับ ก็เห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นปืน เล็ก นะครับปืนเล็ก แบบนี้หรืออาวุธปืน พกสั้นนะครับเราก็สามารถใช้งานมันได้แบบที่เป็นที่เขาเรียกว่า point shooting นะครับหรือการยิงโดยที่ไม่ใช้ศูนย์นะครับแต่ก็จะมีเงื่อนไขการใช้งานแล้วก็การปฏิบัติที่มีเงื่อนไขอยู่เช่นการฝึกฝนการเข้าใจจุดเล็งนะครับที่ผมแยกแยกจุดยิงเพราะว่ามันจะได้รู้ว่ากระสุนเนี่ยมันอยู่ตกถูกที่หรือเปล่านะครับเมื่อกี้ก็ใช้เวลาไป สิบสามหนึ่งนะครับสิบสามหนึ่งนะครับซึ่งก็ยังทันใน standard ของ ที่ จี พี เอส Group ก็เคยเอามาลงนะครับ ก็เป็น standard ที่ใช้ในการฝึกฝนเป็นแบบฝึกเฉยๆนะ ไม่ใช่การฝึกทางยุทธวิธี เป็นเพียงแบบฝึกทักษะการใช้อาวุธปืน ทั้งปืน หลักและปืนรองในการปฏิบัติงานนะครับของเจ้าที่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆ เป็นตัวอย่างเล็กๆให้เราเข้าใจนะครับแล้วก็การเอาไปปรับใช้ได้ในกรณีที่ แล้วแต่วัตถุประสงค์เราจะเอาไปปรับใช้ อย่างเช่น การป้องกันตัวนะครับ หรือสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะเป็นอยากจะลองฝึกเพื่อให้เข้าใจ นะครับท่ายิงที่เป็นธรรมชาติของตัวเอง การฝึก กรณีที่มันฉุกเฉินแล้ว dot มีปัญหา dot ถ่านหมด หรือปืนมันใช้งานไม่ได้ต้องทำยังไงต้องเล็งแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆในการเอาไปฝึกเอาไปปรับใช้กันนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ฝากนะครับ ถ้าใครนะครับอยากให้ทำคลิปนี้อีกนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสุดท้ายแล้วก็ทำอะไรยิงการใช้อาวุธปืนทักษะต่างๆในการฝึกฝนให้ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับสำหรับคลิปนี้ Stacking Tactic ขอบคุณครับ
Alpha Team, this is Echo Team.